โอเคครับก็ขอกล่าวสวัสดีคนดูทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับในวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Bleach Legion Soul อะไรสักอย่างนี่แหละทุกคน ผมเห็นเขาเล่นกันเยอะนะซึ่งผมอยากเล่นนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องของอิจิโกะนะครับคือ เป็นเนื้อเรื่องตอนแรกๆเลยตอนยังไม่เป็นทางด้านของยมทูตนะครับ อันนี้เราก็จะ ข้ามไปเลย มาที่ถนนเมืองคาราคุระนี่ลูเคียมาแล้วครับจังหวะนี้ มาแล้วลูเคีย สัมผัสได้แรงดันวิญญาณนะครับ มาจากโซโซไซตี้เลย โอเคอันนี้ก็จะเป็น ฝึกสอน อันนี้คือตี โอเค อันนี้คือตีนะ แล้วเราต้องไปไหนต่ออันนี้ก้าวพริบตานะครับคล้ายๆแบบแดดนะทุกคน เวลาตีมี skill ด้วย ไหนลองใช้ดูดินี่ โอ้โห น้ำแข็ง อันนี้คือเราต้องทำไงต่อ ไปตามผีเสื้อใช่ไหมโอเค อันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านของอิจิโกะนะครับก็ข้ามไปเลย อิจิโกะก็ได้เป็นยมทูตแล้ว ยังไง พบกับยมทูตแล้ว ดาบฟันวิญญาณ เมื่อไหร่จะแทงวะเนี่ย โอเคนี่เราต้องกดปัดป้องตอนที่มันมาแล้วกดอ๋อเคาน์เตอร์นะครับจังหวะนี้ ปึ๊บ ปึ๊บ skill ครับ นี่ โอเคเฮ้ย โดน ฮึบ หลบ โดนครับ จังหวะนี้สู้ไม่ไหวยังไง อาจจะมาทำร้ายอิจิโกะแล้ว เฮ้ย ลูเคียมาบังครับ นายอยากช่วยครอบครัวหรือเปล่า ยังไงเรียบร้อย เป็นยมทูต ยังไง ปึ๊บแทง แทงแล้วครับ เร็วๆแทง เฮ้ยเฮ้ยยังไง ฮึบ มาแล้ว นี่ เป็นยมทูตเรียบร้อยครับทางด้านของอิจิโกะ มาแล้ว ฮึบ ฮึบ นี่ครับ เอาเลย ยังไงทำอะไรอ๋อเมื่อกี้เราน่าจะกดปัดป้องนะผมว่า โอเค เฮ้ยกดปัดป้องไม่ทัน โดนเลย เรียบร้อยครับเคาน์เตอร์จังหวะนี้ นี่เคาน์เตอร์อีกแล้ว เกมนี้นี่บอกเลยว่าเคาน์เตอร์ง่ายนะครับ โอเคมีเตือนก่อนที่เราจะต้องกดเคาน์เตอร์ด้วยนะทุกคน skill ไปเลย ยังไงจังหวะนี้ ฮึบ ยังไง วิ่งไปแล้ว ฮึบ คืออะไร อ๋อ มีเปล่า เกสกาเทนโช ฮึบ อะไรวะ อ๋อทุ่มแล้วก็ตีนะเฮ้ยเรียบร้อย ผ่านด่านสำเร็จนะครับ โอเค ได้มาแล้วคืออะไรไม่รู้นะ เก็บไว้ก่อน อันนี้คืออะไรเช้าวันรุ่งขึ้นคุโรสกิตื่นมา สัตว์ประหลาดและหญิงสาวชื่อลูเคียหายไปหมด แต่ที่นี่เพื่อสะกดรอย ตามเป้าหมายปัจจุบันโอเค ข้ามเลยแล้วกัน อันนี้คืออะไร ไหนลองกดไปสิ โอ้ยเป็นหวัด เริ่มต่อสู้นะครับ อันนี้เราต้องไปเจอกับอะไร สิ่งที่เรียกว่าฮอลโล เต็ม เดิมทีเป็นวิญญาณมนุษย์ธรรมดา ลางสังหรณ์ มา โอเค ไม่ดูเนื้อเรื่องแล้วเราดูมาก่อนแล้ว ยังไงต่อ จังหวะนี้ครับ ฝึกสอนพลังงานท่าไม้ตายเป็นทรัพยากร สำคัญในการต่อสู้หลักๆแล้วการโจมตีต้องเก็บอนูวิญญาณ อันนี้คืออนูวิญญาณนะครับทุกคน หลังรวบรวมพลังงาน หลังรวบรวมพลังงานท่าไม้ตายจนครบแตะปุ่มเพื่อเปิดท่าไม้ตาย โอเคไหนลองเปิดสิ ไหนอู้ โอ้โห ท่าไม้ตายครับเท่จัด โอเค จังหวะนี้เราต้องทำไงต่ออ๋อมีหันอันนี้ด้วย เพิ่งรู้ ฮึบ นี่ถอยมาเลย ไอตัวเขียวๆนั่นคือตัวอะไรวะ อันนี้บล็อกบล็อกบล็อกหรอนี่ไง นี่คืออะไร นี่ไง คือผมเล่นเกมแนวพวกนี้แบบครั้งแรกเลยนะทุกคน ปกติผมก็เล่นแต่ ไอ้ Roblox แล้วก็ RV นะพวกเกม MOBA อะไรอย่างเงี้ย มาแล้วโอเคปัดป้องครับสวน ปึ๊บ ยังไงฮอลโลตัวนี้ ฮึบนี่ กดไปเลยไม้ตาย ฮึบ นี่ ปึ๊บ ยังไง แดดครับแดดเรื่อยๆ ไม่โดนนี่เป็นไง โอเค บทนี้จบแล้วนะครับลางสังหรณ์ นี่คือแรงดันวิญญาณและโจมตีแยกย่อย อันนี้คืออะไร ไหนขอดูอีกทีหนึ่ง อันนี้ อ๋อถ้าเราตีเราก็จะได้แรงดันวิญญาณนะครับ เฮ้ย โอเค
私もまあまああることだ。ホローとは落ちた魂。死神にソウルソサエティへと導かれ
โอเคครับ เก็บแรงดันวิญญาณไว้นะ
もらえなかった魂、それらが心をなくしてホロー。
ホローとなった奴の魂は、貴様を食うことに失敗した。なくした心を埋めるため、
ฮัลโหลเรียนก้าคืออะไรวะเนี่ย
魂を求めるはずだ。
ถึงค่าสูงสุดแล้ว ปล่อย ulti โอเค ปล่อยแล้ว ulti นี่มันจะโดนแบบ auto ulti เลยไหมเนี่ยทุกคน ผมไม่รู้นะ เฮ้ย ปัดป้องเกือบไม่ทันนะเมื่อกี้ อ๋อ ถ้ากดค้างแบบนี้มันก็จะ เข้าใจแล้วครับ โอเค ปึ๊บ ตี เรียบร้อย victory ครับ ได้อะไรมาด้วยไม่รู้นะ ปิดเลย โอเค เลเวลเพิ่มขึ้น ขีดจำกัดแรงดันวิญญาณครับ ต่อสู้ อันนี้คืออะไรอ่ะ ผมต้องไปสู้กับฮอลโลตัวไหนวะเนี่ย เริ่มการต่อสู้ ฉันโดดเดี่ยวมากเลย ค่อยๆลืมฉันกันไปแล้วสินะ คืออะไรวะ ตอนไหนวะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นห่วงโซ่แบบวิญญาณนะ อันนี้เจอโอริฮิเมะครับ ศัตรูที่แข็งกว่า แข็งแกร่งบางตัวจะมีแถบกลไกแรงดันวิญญาณเมื่อใช้ ไหนขอดูหน่อยสิ ปึ๊บ ขอดูใหม่อีกรอบนึง เมื่อใช้ปัดป้องโต้การด้วย โอเค อ่ะฮะ อันนี้คือไง เอาใหม่สิ กดโจมตี กดโจมตี เมื่อแรงวิญญาณลด ทอนลงถึงศูนย์ ศัตรูจะเข้าสู่สถานะอ่อนแอ แรงวิญญาณ เอ้ย แรงดันวิญญาณสลาย อ๋อ โอเค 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 กดทันนะครับ เมื่อกี้ <coughs> กดทันอีกแล้ว สวยเลย อะไรวะเนี่ย แรงดันวิญญาณ อันตีหน่อย โอเค โอเค ฮึบ เฮ้ยหายไปไหนวะ เฮ้ย เฮ้ยเกือบ โดนครับเมื่อกี้ ฮึบนี่เรียบร้อยยังไง เรียบร้อยครับ ทำโอริฮิเมะหรอ ตายเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ อ้าว
ごめんね、お兄ちゃん。
อ๋ออันนี้เป็นพี่ชายของโอริฮิเมะครับ โอเค เสร็จด่านนี้แล้ว ยังไงต่อ
みんなみんな。
ได้ฮีโร่ตัวใหม่มานะครับ โอริฮิเมะ ข้ามเลย ตัวละครมาดูทางด้านของตัวละครนะ ไม่เอาครับเราจะโอ้โห ผมจะอัปเกรดทางด้านของอิจิโกะนะ ต่อสู้อีกแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปเลยนะครับทุกคนเกมนี้บอกเลยว่าดีมากนะบีด อะไรสักอย่างเนี่ยแหละ แต่ว่าสนุกมากเลย